สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 3 กันยายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ หรือการที่มีความสุขมากขึ้น มีความมั่นคงสมบูรณ์ พร้อมที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่สู่ผู้อื่นนะคะ คนรอบข้างในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะเกิดมุมมองไอเดียใหม่ๆ ทำให้สามารถแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ได้อย่างรวดเร็ว ตรงเวลา ตรงเป้ามากขึ้น ช่วงนี้นะคะ ก็จะโดดเด่นเรื่องของการค้าขายด้วยนะคะ ชาวกุมภ์ก็จะมีเรื่องของการจัดการที่ดี การหาเงินที่คล่องที่เก่งมากขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะสร้างโอกาสด้านการเงินเป็นจังหวะขาขึ้นนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง บางรายเกี่ยวกับสตรีให้โชคนะคะ อาจจะมีเรื่องของเงินก้อนเงินมรดก หรือผู้ใหญ่นะคะ เมตตา support ชาวกุมภ์เกิดขึ้นได้ ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับภาระการงานที่ยุ่งๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ชาวกุมภ์จัดแจงจัดการนะคะ อาจจะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอดูแลตัวเองน้อยลงช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดหรือว่าการปล่อยวางนะคะ ก็จะทำให้จิตใจสบายขึ้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีโอกาสพบเนื้อคู่ คุณจะมีออร่าที่โดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์น่าหลงไหล หรือเป็นช่วงที่ราศีจับนั่นเองนะคะ ก็เหมาะกับการพบรักหรือว่าเปิดตัวเปิดใจส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรัก support สนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะคะ ช่วยกันยกฐานะ หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องอาชีพการงาน การเงิน ร่วมกันในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ